ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า
คุณดาวครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ แล้วก็ ผมมีของจะมาเซอร์ไพรส์คุณดาวด้วยครับ นี่ครับคุณดาว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
นึกไม่ถึงสินะ ว่าน้องสาวจะสนุกถึงเพียงนี้
เสด็จ
เรียกว่าอดีตถึงจะถูกนะ ว่าคุณกับละอองดาวไม่มีพันธะต่อกันแล้วนี่
คือ กระหม่อมอยากที่จะมาอวยพรวันเกิดให้กับละอองดาว แล้วก็อยากจะมาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้เธอได้ฟังนะกระหม่อม
เสียใจด้วยนะ เกี่ยวกับฮันนี่แฟนสาวคุณ
ขอบพระทัยกระหม่อม แต่ว่าตอนนี้เราสองคนก็ไม่ได้มีอะไรกันแล้วนะกระหม่อม
แล้วแฟนคุณเขาจะยอมเหรอ
กระหม่อมก็รู้แต่เพียงว่า เราก็เป็นเพียงแค่คนเคยรักกันนะกระหม่อม
ถ้าเขาไม่ยอม ถ้าเกิดเข้ามาทำร้ายละอองดาวล่ะ
กระหม่อมจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอีกกระหม่อม
คุณเคยทำได้เหรอ เอาอย่างนี้ ขอให้คดีความนี่มันสิ้นสุดลงซะก่อน จะทำอะไรต่อไปแล้วค่อยทำ
แต่ว่าคือกระหม่อม
คุณกลับไม่ได้แล้ว เชื่อฉันสิ
ถ้างั้นกระหม่อมขอฝากของสิ่งนี้พร้อมกับจดหมายไว้ให้ละอองดาวด้วย เป็น ของสำคัญที่ คุณพ่อฝากไว้ให้กับละอองดาว เมื่อเธออายุครบ 25 ปีในกระหม่อม ถ้างั้นกระหม่อมทูลลา กระหม่อมอยากจะขอฝากของสิ่งนี้ให้กับละอองดาวด้วย ขอให้กระหม่อมได้ทำอะไรให้กับละอองดาวบ้างเถอะกระหม่อม
คุณกลับไปได้แล้ว อะไรนะ ไหน ขอฉันดูสิ อะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้ นี่เอามาจากไหนเนี่ย คุณพ่อเธอมาจากไหนฮะ
กระหม่อมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน กระหม่อมรู้แต่เพียงว่า คุณพ่อได้ฝากของสิ่งนี้ไว้ที่ธนาคาร และท่านก็สั่งว่า ให้นำมาให้ละอองดาวเมื่อเธออายุครบ 25 ปีในกระหม่อม
ขอโทษนะ ด็อกเตอร์ไกลคุณพ่อเธอ คือคุณเกอร์ลองที่ฉันตามหาอยู่เหรอเนี่ย
หมายความว่าไงกระหม่อม
ยุลีไปเรียกละอองดาวมาด่วนแล้ว
เพคะเสด็จหม่อมฉันไปเดี๋ยวนี้เลยเพคะ